เข้ามาด้วยใจครับ
ครับสวัสดีครับนี้ผมอยู่ร้าน
ผมว่าผมเองมาก็มาด้วยใจ
ครับ
เบากินะครับเด้อเนี่ย
ถ้าไม่มี Wi-Fi ถ้าเป็นยูทูบเบอร์ก็เอามาขอ Wi-Fi ได้นะครับ
เออ พี่น้องเดียวกับ ทางบ้านกกอกกกตูม
ตอนนี้มีแล้วใช่ไหมครับ
มีแล้วครับ
อันเดียวกันนะครับ
มีรหัส
ร้านกาแฟกก
ติดตรงนี้เลยครับ
อ๋อ
อก
ตรงหน้าร้านเราเนี่ย
รู้สึกว่าตอนนี้
เออ
YouTube เขาบอกว่าใครอยากได้ให้มาขอกับผมไปก่อน
ห้องน้ำ
อ๋อครับ
เอ่อ
เดี๋ยว
เพราะรู้สึกว่ามันได้แค่ไม่เกิน
ห้องน้ำกาแฟ ห้องน้ำเนี่ย
20 หรือ40เครื่องเองนะครับ
อ๋อครับ
ใช่ใช่ใช่
เออห้องน้ำเพิ่นบริการฟรี
เราทดสอบใช้กันอยู่
ครับเพราะว่า IP มันแย่ง IP
ใช่ใช่ใช่ครับ
กันครับ
อืมแล้วก็หลายอย่างเพิ่นขายพวกน้ำ
ก็ได้ก็ ทำให้ทุกคนเนาะ
ครับ
ปั้น
ก็คือเอาเป็นว่าถ้าใครมาก่อนก็ได้
กาแฟ แฟนเพิ่น
ครับผมได้ได้
<laughs> ใช่ไหมครับ
เออโอเค
ครับ
เรา
ครับ
ไม่ธรรมดานะอย่างน้อยยูทูบเบอร์หรือสื่อมวลชนเนาะ
บ่าวกิ
มาก็ได้
อืม
นำภาพบรรยากาศที่กกอก
ครับ
หน้าบ้านลุงพลป้าแตนแล้วก็เห็น
อันนี้อยู่ร้านบ่าวกิ
สภาพตลาดที่เกิดขึ้น
ครับ
เออ
ที่พี่น้องชาวกกอกและบ้านบริเวณใกล้เคียงเนี่ยเขามา
โลซายมอหงนี่ครับ
จำหน่ายสินค้า
ครับ
นะครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ
ที่นำรายได้มาให้กับ
ผมขนลุกผมขนลุกเลยนะครับเนี่ย
ชุมชน ใช่ มาสร้างงาน เพราะว่าช่วงตอนโควิดเราจำได้นะว่า
มัน ครับ ใช่
เราเดือดร้อนมาก
อืมแม่แม่
<laughs> ครับ บางคนแทบจะไม่มีอะไรกินเลยนะครับ
ถูกถูก
ผมไปเจอนะครับ เพราะว่าช่วงโควิดนี่ก็เอาหมูยอ เอาอาหารตามกำลังที่มีก็พาน้องนิวแล้วก็ลูกชายเนี่ย ไปแจกไปสมทบตามโรงพยาบาลแล้วก็หมู่บ้านที่เขาไม่ค่อยมีอาหาร
เออ เออ
แต่ก็ไม่ได้ออกสื่อนะ
<laughs>
<laughs> เพราะ
ต่อไปนี่รับรองคุณ
เรา
<laughs> คนนี้เราออกสื่อได้เลย
พยายามทำตัวให้น้อยที่สุด
โอเค
<laughs> ครับ ขออยู่
ผมเชื่อ
เนี่ย
เบื้องหลังปิดทองหลังพระนะครับ
ผมเชื่อว่าต่อไปไม่ได้ปิดแล้วครับ
เออสุดยอดเลยสุดยอดเลย
โอ
หลังพระ
้
ต้องมาอยู่ข้างหน้าแน่นอน
ครับผม
เพราะว่ากาแฟกกอกเนี่ยเป็นอันดับ
อืม
ครับ
ต้นๆของ ที่ทุกคน มองแล้วก็มาที่นี่แล้วก็อยากจะแวะ
อ๋อ ก็ขอแนะนำกาแฟกกอกแล้วก็เป็นกาแฟอาจจะเทียบเท่า
อ่า
ยี่ห้อดังๆไม่ได้นะครับแต่ด้วยน้ำใจ
ครับผม ใจ
นะครับและ
ครับ
สิ่งที่เรามาบริการ
อืม
ครับ
นะครับคนที่ได้มาที่บ้านกกอกหน้าบ้านลุงพลป้าแตนนี้
อืม อืม
เราบริการอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ
หรือว่าสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องก็ให้คำแนะนำได้นะครับ เราก็พยายาม
เนี่ยแหละ
นะครับนำข้อบกพร่องของ FC หรือพี่น้องประชาชนที่มาบ้านกกอกนี่
อืม
นะครับ ปรับปรุงแก้ไขทีละเล็กทีละน้อย
ครับ
นะครับ ตามกำลังของ ผมแล้วก็น้องนิวนะครับ แล้วก็มีพ่อมาช่วย
อ่า
นะครับผม
ต่อไปมันก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะครับ
ใช่ครับครับผม
ครับเนี่ยโอเค
แต่ก็จะมาแวะเที่ยวมาเยี่ยมมายามเรื่อยๆเหมือนกัน
สุดยอดเลย
ได้ครับ
เพราะพี่อยู่กุชินารายณ์เนี่ย
<laughs>
อ๋อบัวขาวเนาะ
ไม่ไกลครับ
ครับ
อยู่บัวขาว
เออ
บัวขาวนี่ก็มีจำหน่ายหมูยอน้องนิวนะครับ
อืมอยู่ตรงร้านไหนครับ
ที่ร้านวิไลวัน
วิไลวัน
นะครับ ตรงตลาดน่าจะตลาดใหม่มั้งครับ
อืม
ตรงทางไปธนาคารออมสิน
ครับ
สาขากุชินารายณ์
อืม
มีจำหน่าย
ครับ
นะครับตรงนั้น
เดี๋ยวจะไปอุดหนุน
แวะอุดหนุนได้เพราะเราก็ส่วนหนึ่งรายได้ที่เราจำหน่ายกาแฟหรือหมูยอลูกชิ้น
เออ
เราก็เอามาพัฒนาเนี่ยครับ
ครับ
ร้านที่
พัฒนา ให้คนได้รับความสะดวก
ครับ
นะครับ ส่วนหนึ่ง
ก็เป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
ใช่ ส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญ
ของเรา
ส่วนหนึ่งเราก็ต้อง
ยิ่งเรามีเจ้าแม่ตะเคียนเรามาเป็นจุดศูนย์กลางด้วย
ครับ <laughs> เห็นหลายคนนี่รู้สึกว่าฝากน้องนิวนี่ไปถวายน้ำแดง ถวายขนม
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับ เราก็
แมน แมน
ว่ากันไม่ได้
แมน
หลายคนก็มีโชค
แมน
นะครับ
แล้วแต่โซ่
ครับผม โอ้วันนี้พูดเยอะเนาะ <laughs> ปกติไม่ได้พูดเท่าไหร่นะครับ
<laughs>
ดีแล้วครับ
บางที
ถือว่าเป็นโชคดีของพวกพี่ที่มาเจอแล้วก็ได้คุยอะไรให้ฟัง
ครับผม ใครล่ะครับนี่
เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณหลายๆครับบาวกินาน
เดี๋ยวขอหาไลค์ก่อนเอ้ยขาดทายก่อนนะครับ
มีเคยได้เบิ่งเพิ่นเว้าจักเทื่อในขนาดอยู่คือเดียว
อ๋อ <laughs> อันนี้แนะนำตัวเองหน่อย
อะไรเขาบอกบ่
ครับ
ผมขอภาพนิ่งเฉยๆครับ
ได้
ครับ
พูดไปเลยครับตามสบายเลย
ครับไปเลย
อันนี้เพื่อนนี่
อันนี้ผมบอกเบ้าถิ่นนะครับเด้อ
เบ้าถินบ่
ครับเบ้าถิ่นลูกนี่แหละแม่ทุมบ้านกกอกนี่แหละครับโอเค
อ๋อ พี่น้องเดี๋ยวจะบ่เฮา
พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละ
เออ
อันนี้ อายก็ส่วนหลายก็หูจักแน่กระเพาะเนาะ
พอเนาะพอห้องครับ
แม่พอห้องแต่หมอห้องหมอห้องอะนะ
ครับผม
เป็นหมอโอเค
มีแม่นทักผมผิดบอกผมคือหมอหงเหรอบ่
ประมาณนั้น
<laughs> ครับ
<laughs> รู้คือเดียวก็พอวะ
ครับ
โอเค
ก็ บอกภาษาพุทไทยฮู้เรื่องอยู่เนาะ
แหม่เลย
ฮู้เรื่องอยู่บ่
โอ้เลยเกิดอยู่ดีๆเนาะใหญ่อยู่ดีๆ
อ๋อนึกว่ามีฮู้เรื่อง แม่นบ่ ผมก็ฟังมีคอยฮู้เรื่องก็ได้
เป็นเบอร์
แต่เว้าซัดครับเว้าภาษาพุทไทยนี่
เป็นเบอร์คือว่าพี่ไว้เป็นเบอร์ไปอยู่
ฮะ โอ้ยไปอยู่สกลเนาะ
สกล
ยอติดผู้ไทยเนาะ
แมนมันเลยย้อแทรกหลายวะ
ครับ <laughs> แต่เวลาเฮากลับมาบ้านเฮารู้สึกมันก็
แม้มัน
มีลืมกำพืชได้
แมน
มาละอัตโนมัติเลยได้ผู้ไทยเฮามาออกมาสิเลอเพนเลอกินข้าวละบ่ไปสิ
แมน แมนโอเค แมน
มาละบ่มื้อละบ่นะครับ
มัน ไม่มันเป็นเรื่องปกตินะอายคือเดียวนะตอนก็ไม่ได้เรียนอยู่นี่เนาะ
ครับ
ไปอยู่นิคมก็ไปเรียนอยู่อุบลเลยนะ
อ๋อ
มันเลยเป็นลาวเลยมันเนี่ย
เออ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 
พอจบก็ไปเอ็ดงานกรุงเทพ
ครับ
บ้านเนี่ยแทบมีแต่มาเลยพอมันเลยไปเลย
อ๋อ
พอมากอะเว้าภาษาไทยก็แค่แหละลาวออกอ่ะ
<laughs> ผมก็คือเดียวแล้วเนาะผมก็ออกจากบ้านแต่อายุ12 ปีเนาะ
แหละ
ป.6
เอออันนี้
จบป.6 ก็ไปเรียนอยู่ผู้เขาวงพุ่นนะ
แหม่
เรียนอยู่เขาวงบ่ได้ครับ
มาจีบผู้สาวบางตุ่มเขานำไปตี
เอ้ยเหมียนอยู่บ่
เอา เขาหาว่าขี้โต
<laughs> บ่
แมนสมัยตะกี้เนาะมาบ้าน
อ๋อ
เขาถามว่าอยู่บ้านเลยอยู่บางกเกาะเขาไม่เคยเห็นหน้า อายเขานำออกไปเลย
ครับ
ครับเขาหาว่าขี้โตเขาไม่นำว่าอันมองเลือเฮือนเบ้าถิ่นเขาว่า
ครับ ฮะ
เขาถามว่ามองเลือเฮือนเบ้าถิ่นเอ้ยเป็นคนเว้าฟัง
ครับผม
แหละผม เอ้ยก็เลยว่าเขามานำ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราไปนำ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงโอเคไม่เป็นเบือ
ครับเป็นผู้ชายก็เจอสั้นนะจ๊ะเนาะ
แหม เขาหาว่าไปขี้โต๊ะเขาหานะหาว่าเฮาเนี่ยไปว่าไป จำไปเลยเขาไม่เคยเห็นเขาก็เฮาเจอเขาอยู่
ครับ เขามีอยู่บ้านแต่เหิงเนาะ
แมน คือเกิดอยู่นี่อยู่แต่ว่าไม่ได้ไป
แต่ว่าผลสุดท้ายเขาก็ไปเรื่อยเขาก็ต้องได้มาอยู่บ้านเฮาเนาะ
แมนแมนแมนโอเค
เขาก็กลับมาพัฒนา
มันเป็นความอบอุ่นมันเป็นหลายอย่างแมนโอเค
ท้องถิ่นของเฮานี่แหละครับ
อายฟังคำเว้าแล้วโอเคเลยสุดยอดเลยคือทุกอย่าง <laughs> อะไรมีว่าเดี๋ยวเว้า
โอ้ยมีคอยได้เว้าก็รอได้เลยนะ <laughs> มีคนได้เว้าก็รอ กำลังหัดอยู่นี่กำลังหัด
โอ เคสุดยอด
เบิ่งขาตั้งกล้องกันนี่น้องนิวซื้อมืออันทะเลอร์ก่อนนิว169 บาท
โอ้ย มันมีได้อยู่ในขากล้อง
ครับ เอ็ดพิษเอ็ดทืออยู่นี่ก็ได้
เออโอเคคือเดี๋ยวโอเคขอบคุณหลายๆครับ
เอาเนาะเขาก็ลองเบิ่งครับลองถ่ายไปเรื่อยๆก่อน
แมนแมนแมน อาศัยเดียวพึ่งพาอาศัยเดียวอยู่เคอเดียว
ครับเพิ่นบอกว่าเข้ามาติดตามแล้วแต่ว่านาทีน้อยไปลองเอายาวๆหน่อยได้ไหมก็เลยเดี๋ยวลองเบิ่ง
ครับ แมนใช่เดี๋ยวไปอยู่คืออายไปไม่ค่อยได้มาเพราะว่าไปขายของอยู่บ้านกุบุญเนี่ยเนาะเปิดร้านที่คนเงี้ยมามือนึงกับมาก็ต้องแวบไปหานะแวบมือโอเค
ครับ กะสองไงกับฟ้าสองน้องไงเด้อ
โอเค
สองน้องกับสองกาแฟโกโก้เด้อครับ
เดี๋ยวโอเคกับแวบก็
ฟังรู้เรื่องไหมครับกาแฟกกอกนะครับช่อง
เออ
YouTube แล้วก็ติดตามในเพจหมูยอน้องนิวกาแฟกกอกได้นะครับ
แมน โอเค
พี่จะฝากช่องไหม
พี่ก็บ้านกกอก Channel ครับ
กกอก Channel ว่าตรงๆนะ
โอเคครับ
อันนั้นกกอก Channel นี่กกอก
เออ
กาแฟกกอกเนาะ
กาแฟกกอกมีแต่กก
ป้าเขาไปหาไหลเบิ่งดูมันเป็นเรื่องเขาก็ได้เขาเอสเผลออยู่ทั้งพุ่นน่ะ
โอเคครับ
เรื่อยๆ เอกสารบอก
เอกสารบ้านหลังนั้น
อ๋อขอยังมีมานะครับ
เออ
ก็สั่นไทย
ถ่ายไล่ไปเฮ้ยอัน
เอาครับเพิ่นละอัน
ลูกเนาะ
ตัวนั้นมัด
ติดไอ้
ขอบพระคุณครับ
อันนี้
อันนี้อยู่ TOT มาตามเน็ตให้นะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับ
TOT ครับได้ใช้เน็ตแล้ววันนี้
TOT ติดเน็ตให้ครับครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ นี่มันไปแล้วไปเรื่องบรรยากาศ
ไปเด้อ
นะ ต้นฟ้าก็เป็นเจอเนาะวันนี้เนาะ
โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ